มาแล้วมาแล้วโซเฟีย ฉันมาแล้วรอนานไหมเนี่ยขอโทษที่ให้รอนานนะ พอดีติดธุระนิดหน่อย
ธุระอะไรของนายเนี่ย นานนาน
โทษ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 พอดีอันท้องเสียนิดหน่อยอ่ะ ไม่รู้ว่าไปกินอะไรมานะสิ
แหม แฟงอ่ะกินอะไรไม่รู้ปะเราไปนั่งเล่นกันดีกว่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโทษทีโทษทีพอดี
อย่าบอกนะไปเข้าน้ำอีกแล้วเนี่ยอือหือกินฉุนมาเชีย
เอ๊ะนี่ได้ไงอ่ะรู้ได้ไงอ่ะโซเฟีย
แหมแฟงนี่ก็คนตลกดีเนาะทำไมจะดูไม่ออกล่ะอือหือกินฉุนเกิน ดูแค่ว่าก็รู้แล้วว่าเข้าห้องน้ำลืมล้างตูดแน่นอน
แหมโซเฟียเวอร์เกินนะ ฉันไม่ใช่คนอย่างนั้นสักหน่อยอ่ะ นี่ อีกไม่กี่วันเนี่ยฉันกับเธอได้หมั้นกันแล้วนะ
มันเมื่นอะไรกัน นี่นายอ่ะ นายถ้านี่ฉันรู้นะว่านายอาจจะไม่ได้เต็มใจมั่นกับฉันหรอก แต่ว่านายก็ไป ไปหาคิตะเถอะ
ฉันบอกเธอเหรอว่าฉันจะไม่ได้หมั้นกับเธออะนี่ฉันบอกพ่อฉันเองนะว่าฉันจะหมั้นกับเธอแล้ว
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าฉันต้องแต่งงานกับนายสินะ
ใช่ใช่แล้วยายเตี้ย
เฮ้ฉันไม่ได้เตี้ยซะหน่อยฉันสูงจะตาย
เมื่อก่อนใครว่าฉันเตี้ยนะ
เฮ้ย อะไรของนายเนี่ย โอ้ย เฮ้ย นี่กลับมาสักทีนะเนี่ย เดี๋ยวดิ นั่นใครอ่ะ เหมือนน้ำขิงเลย น้ำขิง น้ำขิง เธอหรือเปล่า
ใครเรียกฉันอะเฮ้ย เดี๋ยวสิ นั่น ชิตะนี่นาใช่นายหรือเปล่า ชิตะ นายกลับมาแล้วเหรอ ชิตะ โอ้ยคิดถึงจังเลย
นี่อะไรของเธอเนี่ย อยู่ดีเข้ามากอดเฉยๆเลยโถคิดถึงขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ก็จริงนี่คิดถึงนายอะไปไหนนะนาน
โอ้ยยายบื้อยายน้ำขิง จะกอดฉันอีกนานไหมเนี่ยฉันปวดแขนแล้วนะปล่อยเถอะ ไปไปดีกว่า
เอ้ยชิตะทำไมได้สูงจังอะนายกอดฉันนิดเดียวทำไมฉันลอยแบบเนี้ยขาฉันลอยอย่างเงี้ย
เอาฉันก็สูงกว่าเธออยู่แล้วนี่ หี อะไรกันเธอไม่สูงกว่าฉันอ่ะ ฉันสูงกว่าเธอ
แล้วนี่จะไปไหนแล้วเนี่ย
ไปบ้านฉันดีกว่า ไปบ้านพักอ่ะ เพิ่งซื้อไปเช่ามาใหม่ไม่ใช่ซื้อ ไปดีกว่า
เฮ้ยสำรวจข้างนอกมานะอุ้ยสวยมากอ่ะเป็นสวนด้วยอุ้ยข้างในไหนดูดิอยากรู้
อะไรเนี่ยยายน้ำขิงโถเอ้ย
เออนี่ชิตาลืมบอกไปอ่ะ เออนี่ อะไรนะ อีกไม่กี่วันน่ะ แฟรงก์กับโซเฟียเขาจะแต่งงานกันแล้วนะ นี่ไง โอเคใช่ไหม
เออเออ โอเค โอเค ฉันไม่ได้เป็นอะไรกับแฟรงค์แล้วอ่ะ งั้นฉันไปนอนก่อนนะ โอ้ยง่วงอ่ะ โอ้ ยง่วงจัง
อ้าวนี่นอนแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหหลับเร็วมากเลย ผ้าก็ไม่ห่ม เฮ้ยหนาวสิท่านี่ห่มมันเลยเฮ้ยไปกันนะจ๊ะ นอนดีกว่า ง่วงเหมือนกันนะเนี่ย มีเตียงตรงนี้นอนตรงนี้แล้วกัน
ไอ้คิง
เฮ้ยจะเรียกอีกทำไมเนี่ยฉันออกมาแล้วพาไปกันเถอะเย้ดีใจจังเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิ เอ้ยนี่น้ำขิงว่าแต่บ้านเขาพวกเขาอยู่ไกลไหมอ่ะฉันไม่รู้อ่ะ
เออน่านายน่ะขับขับไปเถอะเดี๋ยวฉันบอกทางเองฉันรู้ที่น่ะ นี่นายถ้าลงไปเสร็จแล้วใช่ไหมนายก็เลี้ยวซ้ายโอเค เลี้ยวซ้าย อีกเดียวก็ถึงแล้วแน่ไม่เห็นไกลเลย
นิดเดียวของเธอมันนานแค่ไหนกันเชียวโอ้ยยายขิงเดี๋ยวบอกนิดเดียวไงโอ้ยข้ามมันกี่ดอยแล้วเนี่ย เป็น100 โลแล้วมั้ง
ไหนๆก็ถึงแล้วเว้ยเงียบปากเธอชิตาโอ้ย นายเนี่ยบ่นทำไมเนี่ยฉันไปหาโซเฟียก่อนนะ
เมื่อก่อนเกลียดกันจะตายแล้วตอนนี้สนิทกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเฮ้ย ไปไหนดี
โซเฟีย โซเฟียเธอทำอะไรอยู่อุ้ยชุดสวยจังเลยอ่ะ
เฮ้ย สวัสดีน้ำขิง เธอมาด้วยเหรอ เออ นี่น้ำขิงให้ดูหน่อยดิ ไม่รู้ว่าจะใส่ยังไงดีอ่ะ มันหลวมหลวมอ่ะ
มามามาโซเฟียหันหลังมามาเดี๋ยวฉันทำให้ นี่ นี่ตรงนี้ก็ต้องใส่ นี่ใส่ดอกไม้บนหัวด้วยแบบนี้แหละ perfect มาก
เฮ้ย ขอบคุณนะน้ำขิง วิสวยจังเลยอ่ะมันก็ดีเลย เดี๋ยวเราก็ลงไปกันเถอะนะ
เฮ้ยเข้าห้องน้ำดีกว่าเอ้าแฟง ไงหวัดดี
เฮ้ยนี่คีตาทำไมไม่ถามก่อนเนี่ยมีคนเข้าน้ำไหมโถ่เอ้ยฉันกำลังจะนั่งซะหน่อย
ไม่เป็นไรหรอกนะฉันว่านายอ่ะมามามาเดี๋ยวตบให้นี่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 อันนี้ต้องเอา
เฮ้ ย คีตาเนี่ยมันตบหน้าฉันทำไมเนี่ยโอ้โหโหโหใส่อะไรให้ฉันเนี่ย
เอานะ นี่เรียบร้อย แค่ถอดแว่นแล้วก็ดอกไม้ ฉันซื้อมาเลยเนี่ย
อุ้ยฉันดูแมนขึ้นเลยอ่ะ นี่ชิตาอยากให้ฉันตอบแทนอะไรนายไหมอ่ะ
เฮ้ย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 
จะบ้าเหรอฉันไม่ได้เกย์กับนายเหมือนแต่ก่อนเลยนะ
ว้าว มาถึงแล้วสักทีงานแต่ง เออ นั่งพลักสักนิดโอ้ยนั่งนี่แกจะขังงานเป็นไหนเนี่ย โอ้ยสวัสดีค่ะพ่อหนุ่มสวัสดีค่ะ
อย่ามายุ่งฉันมีเมียแล้ว
มาแล้วแฟรงค์
โซเฟียแต่งงานกับผมนะ
ค่ะ แต่งค่ะ ขอบคุณนะคะ ฮะ <laughs> เขินจังเลยอ่ะ เอ้ย ทุกคนคะ โซเฟียจะโยนดอกไม้นะคะ ทุกคนเตรียมรับนะคะ 1 2 3 ปึ๊บ
เฮ้ยเดี๋ยวดิ ดอกไม้มาอยู่มือฉันเมื่อไหร่เนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวแล้วฉันจะแต่งงานกับใครแล้วเนี่ย ฉันไม่ได้มีคู่สักหน่อย
ฉันไง จะเป็นคู่ให้เธอเอง
นายมั่นใจแล้วเหรอ
ใช่แต่งงานกับฉันนะ
ชิตะนายพูดจริงเหรอ
ฉันคาดหวังมานานมากเลยนะอยากแต่งงานกับเธอน่ะยายเพื่อนซีแต่ตอนนี้อาจจะไม่ใช่เพื่อนซีอ่ะ เป็นแฟนกันแทนไหมล่ะ โอ้ไม่สิเป็นภรรยาในอนาคตต่างหาก
ชิตะนาย จริงๆเหรอ เฮ้ยเขินจังเลยอ่ะ
งั้นแต่งงานกับผมไหม
แต่งค่ะ
ครับ คุณภรรยา มา
ค่ะคุณสามี ขอกอดหน่อยนะ โอ้ย
อืม
รักนะคะ
ครับ
ดูสิคุณสามีสุดที่รัก ดูสิน่ารักจังเลยอ่ะ มากอดด้วยคน โอ้ รักนะ